ใครที่ชอบสุ่มเพชรสุ่มเครดิตต้องเว็บนี้เลย Limited Zone ขั้นตอนแรกให้สมัครแล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อย แล้วมาเลือกที่เติมเงิน เลือก Wallet ซองของขวัญ แล้วกดปุ่มสีฟ้าเพื่อดูวิธีการเติมเงินนะฮะ หรือจะกดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ เมื่อได้ลิงก์จากการเติมเงินแล้วก็กดเติมเงินได้เลยฮะ แล้วมาเลือกที่เมนูสุ่มของรางวัล แล้วก็สุ่มเครดิต รางวัลขั้นต่ำก็คือ หนึ่งร้อย เครดิตนะฮะ จัดไปสัก สี่ ครั้งแล้วกัน ครั้งแรก หนึ่งร้อย ครั้งที่สอง หนึ่งร้อย ครั้งที่สาม หนึ่งร้อย ครั้งที่สี่ ครั้งสุดท้าย หนึ่งพัน โอ้โห เอาว่ะ แล้วก็มากดที่ถอนเครดิตนะฮะ แล้วก็เปิดเลย ก็จะเจอหน้าแบบนี้ให้เรากรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะฮะ ผมจะถอน หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วกัน เรียบร้อย เงินเข้า wallet นะฮะ สามารถนำไปเติมเกมได้เลยนะฮะ ส่วนใครที่สนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บ แล้วก็ลิงก์วิธีเติมเงินเอาไว้ให้นะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาเทียบค่าพลังนะฮะ อารอน WAN-BISSAKA นะครับผม เป็นแบ็คขวาของแมนยูนะฮะ บอกเลยว่า WAN-BISSAKA ทุกเวอร์ชันที่ไม่ใช่ base player นะ ที่ไม่ใช่ base player ก็คือวิลตัน เก้าสิบห้า ทั้งหมดนะครับผม แต่แน่นอนว่าค่าพลังข้างในไม่ไม่ไม่เหมือนกันแน่นอนนะ โอเค เป็น เก้าสิบห้า ทั้งหมดนะ มีทั้งหมดอ่าแปดเวอร์ชันรวม base player ด้วยนะครับผม มีทั้งหมด แปด เวอร์ชันรวม base player นะ โอเค มา เรามาดูเวอร์ชันแรกเวอร์ชันนี้นะ เป็นเวอร์ชันของ base player นะ ตัวฝั่งซ้ายจะเป็นตัวเทียบ เอ้ย ตัวตั้งนะ ตัวฝั่งซ้ายจะเป็นตัวตั้ง ตัวขวาจะเป็นตัวเทียบนะฮะ ตัวตั้งก็จะเป็นตัวเวอร์ชันอ่า Player of the Week ของ เบอร์ ไว นะฮะ ที่เป็นเสื้อดำแล้วกันเป็นตัวตั้งนะฮะ เรามาดูเวอร์ชันนี้ base player ก็คือเทียบไม่ติดนะครับผม เทียบไม่ติดเลยลบค่อนข้างเยอะนะฮะ ทำเกมรุก ball control นะ เลี้ยงบอลไปกับตัวอะไรเงี้ย ลบสองลบสามนะฮะ ส่งสั้น ลบสอง เปิดบอลลบสาม จบสกอร์ไม่ต้องเตะนะฮะ ลบสอง ความโค้งลูกโหม่ง ลบสาม ทำเกมรับลบห้านะฮะ ball winning ball winning ลบหนึ่งนะฮะ แล้วก็ aggression พลังการยิง ลบสอง speed ลบหนึ่ง speed ต้นลบหกนะ balance ลบสอง แข็งแกร่งลบสาม กระโดดลบสอง คือถ้าเป็น base player นะ โอ้โห ยาก เล่นยากเลยแหละ <laughs> นะ ลบค่อนข้างเยอะนะครับผม โอเค แต่มาดู feature เวอร์ชันแรกเปิบนะ เวอร์ชันนี้ก็ถือว่ามีบวกนะ มีบวกนะ มีบวกนะ เวอร์ชันนี้ก็มี ball control บวกบวกหนึ่งนะ เกมรับบวกหนึ่ง พลังงานยิงบวกหนึ่ง เตะ speed ต้นลบสาม ถ้าให้ผมเลือกใช้ระหว่างสองเวอร์ชันนี้นะ ผมเลือก speed ต้นว่ะ ผมเลือก speed ต้นดีกว่านะ ผมเลือก speed ต้นนะ ถ้าให้ผมเลือกสองเวอร์ชันนี้นะ speed ต้นนะ โอเค แต่ก็มีบวกอย่างอื่นก็บวกนะ ball control อะไรอย่างเงี้ย เผื่อใครชอบแบบเลี้ยงบอลเกมรับอะไรเงี้ยนะ แต่ผมเลือก speed ต้นว่ะ ถ้าส่วนตัวนะ ส่วนตัวผมเลือก speed ต้นนะครับผม เวอร์ชันนี้นะก็บวกลบค่อนข้างเยอะนะก็จะมีอ่า ball control นะครับผม ball control บวกหนึ่งนะแล้วก็อ่าทำเกมรับลบสอง acceleration บวกสามพลังงานยิงบวกหนึ่ง speed ต้นบวกสามเวอร์ชันนี้ก็ออกแนวเกมรับไหมไม่รู้อ่ะ พลังการยิงดุดันเอาง่ายๆคืออ่ะ ball control เลี้ยงบอลดีขึ้นนิดนึงนะแล้วก็มีความดุดันที่เพิ่มขึ้นก็คือบวกสามแล้วก็พลังการยิงบวกหนึ่งนะถ้าส่วนตัวนะส่วนตัวก็โอ้โห speed เกมรับ อันนี้มันหลักกว่าเอาจริงๆนะ คือตัวฝั่งซ้ายมันเน้นมันเน้นมากกว่านะนะมันค่อนข้างเน้นก็คือเน้นเกมรับก็เกมรับไปเลยก็คือบวกสองนะแล้วก็ speed ก็แล้วก็ speed ต้นก็คือบวกสามถ้าให้ผมเลือกอีกก็ก็ ก็เป็นตัวซ้ายวะ ก็เป็นตัวเสื้อดำวะนะเวอร์ชันนี้โอเคตัวเสื้อดำยังกินขาดอยู่นะผมว่านะนะถ้าให้ผมเลือกนะแล้วก็เวอร์ชันนี้ครับผม ค่อนข้างห่างนะก็คือเสื้อดำเทียบไม่ติดแน่นอน เสื้อดำเทียบไม่ติดแน่นอนนะเวอร์ชันนี้ทำเกมรุกบวกหนึ่ง ball control เลี้ยงบอลบวกหนึ่งแล้วมากับตัวบวกสี่ครองบอลดีขึ้นเยอะนะส่งสั้นเปิดบอลบวกหนึ่งจบสกอร์ลูกตั้งเตะบวกหนึ่งนะแล้วก็ทำเกมรับลบสองนะอ่า acceleration พลังการยิงบวกหนึ่ง speed ต้นลบสามนะแล้วก็ balance แข็งแกร่งกระโดดบวกหนึ่ง ถ้าให้ผมเลือกนะฝั่งขวากินขาด ฝั่งขวากินขาดคือบวกหลายอย่างนะมันบวกหลายอย่างคือมันดีขึ้นเกือบทุกอย่างแต่ก็ไม่ได้เยอะนะแต่ก็มีบวกสี่ที่ก็คือเล่นบอลกับตัวที่บวกสี่นะถ้าให้ผมเลือกก็ก็ฝั่งขวาวะ ฝั่งขวาวะกินขาดเลยอะนะกินขาดจริงๆนะเวอร์ชันนี้แล้วก็มาดูเวอร์ชันต่อไป ปึ๊บโอ้โหไม่ต่างกัน แทบไม่ต่างจากเวอร์ชันนี้ คือเหมือนกันเลยดีกว่าอะ แต่ลบน้อยกว่าก็คืออือ อือก็คือไม่ค่อยต่างนะฮะไม่ค่อยต่างแต่ไปบวกกระโดดว่ะ ไปบวกกระโดดว่ะนะก็คือเวอร์ชันนี้ก็คือลบตรงนี้นะฮะลบแล้วบวกกับตัวออกไปจากลบสี่เหลือเอ้ยจากบวกสี่เหลือบวกหนึ่งนะโอเคเรามาดูรวมแล้วกันนะฮะก็คือทางเกมรุกบวกหนึ่ง ball control นะเลี้ยงบอลแล้วมากับตัวส่งสั้นเปิดบอลจบสกอร์ลูกตั้งเตะบวกหนึ่งทั้งหมดตรงนี้นะฮะแล้วก็ทางเกมรับลบสองเหมือนเดิมนะฮะ aggression พลังงานยิงบวกหนึ่งเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ balance แข็งแกร่งบวกหนึ่งแล้วก็ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาก็คือกระโดดบวกสี่จากบวกหนึ่งนะเวอร์ชันนี้ก็คือบวกหนึ่งแต่ตรงนี้บวกสี่เวอร์ชันตรงนี้บวกหนึ่งตรงนี้บวกสี่นะคือคือสลับกันแต่ดีกว่าตัวตัวซ้ายแน่นอนนะดีกว่าตัวซ้ายแน่นอนระหว่างสองเวอร์ชันนี้ ถ้าให้ผมเลือกนะ มันมีเรื่องกับตัวกับกระโดดว่ะ โอ้มันก็พอๆกันอะ ถ้าส่วนตัวผมผมเลือกเวอร์ชันนี้เลือกเวอร์ชันนี้เวอร์ชันนี้นะแล้วมากับตัวนะเวอร์ชันนี้นะครับผมถ้าสองเวอร์ชันนี้นะสองเวอร์ชันนี้นะผมเลือกตัวนี้ว่ะนะโอเค แล้วก็เวอร์ชันนี้ก็ไม่ต่างกันมาก คือไม่ต่างกันมากนะ ดูซิว่าต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงไหนมีบวกอะไรไหม เวอร์ชันนี้ค่อนข้างเสียเปรียบคนอื่นนะ ค่อนข้างเสียเปรียบคนอื่นนิดหน่อย แต่ก็ยังดูดีนะโอเคเวอร์ชันนี้คือไม่มีบวก ไม่มีบวกสี่เลย <laughs> ไม่มีบวกสี่ก็คือบวกหนึ่งเกือบทั้งหมดนะก็ทำเกมรุก ball control เลี้ยงบอลและบอลกับตัวนะแล้วก็สองสั้นเปิดบอลจบสกอร์ลูกตั้งเตะบวกหนึ่งนะฮะทำเกมรับลบสองเหมือนเดิมนะฮะอ่า aggression พลังงานยิงบวกหนึ่ง speed ต้นลบสามเหมือนเดิมเหมือนเหมือนกันทุกเวอร์ชันเลยว่ะตรงนี้นะฮะแล้วก็ balance แข็งแกร่งกระโดดลบหนึ่งนะฮะโดยรวมก็ถ้าเทียบกันสามเวอร์ชันนี้ก็ ก็เป็นเวอร์ชันนี้ที่ดีกว่าผมว่านะเป็นเวอร์ชันที่เล่นมากับตัวเนี่ยเพราะเวอร์ชันนี้ยังดูดี นะฮะเวอร์ชันนี้ดูดีดูดีสุดดูดีสุดนะครับผม แล้วก็มาดูเวอร์ชันสุดท้ายคือเวอร์ชันนี้ นะเฮ้ยเหมือนกันเลยเอ้ยไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน ระหว่างสองเวอร์ชันนี้ ไม่เหมือนต่างกันนะอีกอันอันนี้เลี้ยงบอลอันนี้เล่นบอลกับตัว เฮ้ย เฮ้ย เลือกยากนะ เอาจริงๆเลือกยากนะถ้าแบบละเอียดแบบจริงๆเลยอะนะผมเวอร์ชันนี้ฮะทำเกมรุก ball control บวกหนึ่ง อ่าเลี้ยงบอลบวกสี่นะฮะแล้วก็เล่นบอลกับตัวสองสั้นเปิดบอลจบสกอร์ลูกเตะลบหนึ่งเอ้ยบวกหนึ่งนะครับผมทำเกมรับลบสองเหมือนเดิม speed ต้นพลังการยิงบวกหนึ่งเหมือนเดิมนะฮะ speed ต้นก็ลบสามนะฮะโอเค แล้วก็ balance แข็งแกร่งกระโดดก็บวกหนึ่งเหมือนเดิมนะเอาจริงนะแบบนี้ดีกว่านะก็คือเวอร์ชันอื่นตัดไป เราเรามาดูสองเวอร์ชันนี้ สองเวอร์ชันนี้อีกอันเป็นเล่นบอลกับตัวอันนี้เป็นเลี้ยงบอลทุกคนจะเลือกอันไหน ถ้าส่วนตัวนะ ส่วนตัวนะผมเลือกอันนี้ว่ะเล่นบอลกับตัวว่ะนะผมเลือกอันนี้จริงๆแต่ถ้าโดยรวมแบบดูรวมๆนะ เป็นสี่เวอร์ชันนี้ที่น่าเล่นสุดนะครับผมเป็นสี่เวอร์ชันนี้ที่น่าเล่นสุดนะฮะส่วนเวอร์ชันที่เหลือก็ เฉยๆเนี่ยเวอร์ชันเนี้ย เวอร์ชันเนี้ยเฉยๆ นะสามเวอร์ชันนี้รวมตัวเทียบด้วยนะเฉยๆ นะแต่ที่น่าเล่นสุดก็คือสี่เวอร์ชันนี้ นี่นี่นี่นะแต่ถ้าดีที่สุดสำหรับผมก็นี่เลยนะครับผมเราเรามาก็เป็นคนนี้แล้วก็คนนี้แล้วก็คนนี้นะครับโอเค ก็อาจจะดูยากนิดนึงนะ อาจจะดูยากแต่เลือกไม่ยากนะฮะ WAN-BISSAKA เลือกไม่ยากถ้ามีสี่คนนี้ก็คือดีแล้วก็คือโหดแล้วนะเป็นตัวที่ค่อนข้างโหดเลยถ้ามีสี่คนนี้นะใครมีสี่คนนี้ก็จัดไปนะครับผมโอเคส่วนตัวผมมีเวอร์ชันไหนผมไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> นะถ้าเป็นเวอร์ชันนี้ก็เจียมไปเลยนะครับผมดีสุดแล้วดีสุดแล้วโอเคประมาณนี้และการสำหรับการเทียบค่าพลังนะฮะอยากเทียบค่าพลังคนไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับผมตอนนี้ก็กำลังหาอยู่ว่า feature คนไหนมาบ่อยสุดนะ <laughs> เมสซี่ก็ไปไปไปคนแรกเลยเมสซี่เมสซี่ผมเทียบคนแรกเลยโรนลโดเมปเป้เทียบเทียบไปเกือบหมดแล้วอะนะฮะไปเกือบหมดแล้วโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.